เนี่ย มือหายใจ ถมแน่นๆ
ครับ
เอาดินมาถมอีก
เดี๋ยวเราทำนมก่อน คิมกำลังตั้งเต้าเลย นมตั้งเต้า <laughs> ฮะ ผม คิมหันครับ คิมหัน เอาแขนตัวนั้นน้องหน่อย ยิ่งรัก กับพี่สาว ยิ่งรัก วันนี้ คิมหันมาเล่นน้ำทะเลที่ระยอง ถูกถมด้วยทราย เอา ดู <laughs> ขึ้นมาแล้ว เอาปั้นดูบัดนี้ คิมหันขี้ดื้อครับ ผู้ใดติดตามคิมหัน ฝากกดไลค์กดแชร์มาด้วยครับเด้อนี่ วันนี้คิมหันมาเล่นน้ำทะเล ที่บ้านเพ จังหวัดระยองครับ
มาเฮ็ดภูเขา
ฮะ
มาเฮ็ดภูเขา
เออ
เฮ็ดภูเขา
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดภูเขา
ก็เฮ็ดตัว
มาเฮ็ดเร็ว
คิมหันจะทำภูเขาครับ จะสร้างภูเขา พอแล้ว พอแล้ว เอาสร้างภูเขาที่สร้างลูกใหญ่ๆ เลยนะ เอาดินขึ้นไป เอาทรายขึ้นไป ทำลูกใหญ่ๆ เลย
มาช่วยกันพ่อมด
ครับ ครับ เอาสร้าง
ท้ายพ่อมด ท้าย
เห็นไหม จินตนาการของคิมหันครับ จะสร้างภูเขา จะทำคอนโดแล้ว คือบ่ทันได้ใหญ่เลยนี่ น้ำมันคือพัง <laughs> ฮะ เอ้ย แป๊ว เอาละครับ กำลังจะเป็นรูปร่างครับ คิมหัน จะทำสำเร็จหรือเปล่าครับ มาดูกัน เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วครับ โอ้โห เริ่มใหญ่แล้ว ภูเขาเริ่มใหญ่แล้ว ภูเขาเริ่มใหญ่แล้ว โอ้ คิมหันจะสร้างภูเขา โอ้ย น้ำมาเลย น้ำมาพังภูเขาแล้ว <laughs> คิมหันเอ้ย เอาเร็วหน่อย เร็วหน่อย เดี๋ยวคลื่นจะมาพังภูเขาแล้ว รีบทำ รีบทำ เร็ว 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 ดูครับดู มาแล้ว คลื่นมาแล้ว เร็วเร็วเร็ว รีบทำ รีบทำ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ คิมหัน เด็กน้อยขี้ดื้อครับ เอาทำกำแพงก่อน คิมหันบอกว่าทำกำแพงก่อน ทำก่อน เออ ทำกำแพงขึ้น โอ้ย น้ำพังกำแพงไปแล้ว คิม น้องคิมเอ้ย ดูดินั่นน่ะ